ปั้มน้ำมันร้าง เวลากลางคืน มันเป็นเวลาของพวกอมนุษย์ทั้งหลาย ที่จะได้ออกมาแสดงตัว บางทีเขาอาจจะออกมาเพื่อขอส่วนบุญกับผู้ใจบุญทั้งหลาย ที่พอพากันได้เห็นได้เจอ ก็จะทำบุญไปให้ แต่เขาไม่รู้หรอกว่า คนที่ได้เจอนี่สิ มันถึงกับต้องหลอนยาวไปหลายวัน บางคนก็ถึงกับฉี่ราดกางเกง ต้องออกไปขายขี้หน้าเพื่อนๆ บางคนก็จดจำภาพอันสยองเหล่านั้นไปจนวันตายก็มี เพราะมันลืมไม่ได้นั่นเอง คือว่าตอนนั้น ผมกับน้องชายได้พากันไปทำงานกับญาติพี่น้อง ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออก ทำมาหลายปี จนมีเงินที่จะสามารถซื้อรถกระบะเป็นของตัวเองได้ นี่แหละครับ คือความใฝ่ฝันของวัยรุ่นสร้างตัวหลายคน ที่อยากจะมีเงินซื้อรถกระบะมาขับ สาวๆเห็นก็พากันกรี๊ดกราดกันใหญ่ ผมก็ได้แต่ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ที่สามารถหาเงินซื้อรถเป็นของตัวเองได้ พอมีรถเป็นของตัวเองแบบนี้ ช่วงเทศกาลปีใหม่ ผมก็เลยได้พาน้องชายกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อกับแม่ ที่ไม่ได้เจอกันหลายปี นี่เป็นครั้งแรก ที่ผมได้ขับรถกลับบ้านเองช่วงเทศกาล มันก็ทำให้ผมถึงกับเขียนหลับไปจนวันตาย เพราะรถมันติดชนิดที่ว่าไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย แล้วบ้านของผมนั้น มันก็ค่อนข้างที่จะไกล จากปกติเดินทางเกือบ10 ชั่วโมง มันก็กลายเป็นเกือบ1 วันเต็มๆถึงจะกลับถึงบ้านได้ ขนาดน้องชายที่มันเป็นคนนั่งเฉยๆยังบ่นแล้วบ่นอีก ผมที่เป็นคนขับนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ว่ามันจะทรมานแค่ไหน ลงจากรถได้นี่ ขาก็แทบจะหมดเรี่ยวแรง ทีนี้พอได้รู้แล้วล่ะว่าช่วงเทศกาลนั้น มันเป็นนรกของนักเดินทางทั้งหลาย ผมจึงพยายามหลีกเลี่ยง แต่จะทำยังไงได้ล่ะครับงานที่ทำนั้น เขาให้หยุดหลายวันก็แค่ช่วงเทศกาลเท่านั้น ผมกับน้องก็เลยต้องขอหัวหน้าแล้วหัวหน้าอีก ขอหยุดก่อน1 วันนะจะได้รถไม่ติด ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนั้น หัวหน้าแกก็ใจดีให้หยุดก่อนที่เขาจะให้หยุด1 วันเป็นกรณีพิเศษ เพราะผมกับน้องชายนั้นไม่เคยลาไม่เคยขาดสักวัน มาทำงานตลอด3 ปีเต็ม จำได้ว่าวันนั้น มันเป็นวันที่10 เมษายน เลิกงาน5 โมงเย็นปุ๊บ พวกผมก็พากันไปหาซื้อของฝากต่างๆนานาไปฝากพ่อกับแม่ ผมก็ขอน้องชายมันงีบนิดหน่อย ประมาณ3 ทุ่มก็ล้อหมุนออกเดินทางกัน พวกผมเดินทางบนถนนเส้น304ระยองปราจีน คืนนี้รถไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ อาจจะมีบ้างประปราย เพราะมันก็ต้องมีบางคนที่คิดแบบเดียวกันกับพวกผม คือกลับก่อนที่พวกทำงานโรงงานจะหยุด เพื่อหลีกเลี่ยงรถติดนั่นเอง ขับรถกลางคืนแบบนี้ก็ดีอยู่อย่างคือมันไม่ร้อน ช่วง5 ทุ่ม ผมก็พาน้องแวะกินข้าวที่ร้านข้างทาง พอดีเห็นมีส้มตำไก่ย่างเลยอยากกินขึ้นมาไม่ได้กินนานแล้ว กินแต่มาม่าปลากระป๋องอยู่แบบนั้น จนตัวผมจะกลายเป็นเส้นอยู่แล้ว เจ้าน้องชายมันก็ซดเอาซดเอา ตั้งไม่ออกช่วยแต่กินยังกลับเป็นคนซื้อ จนผมต้องเบรกมันสักหน่อย กินขนาดนี้เดี๋ยวก็ขี้แตกหรอกมึง ไปตายอดแต่อยากมาจากไหนกัน โถพี่ ก็จะมีอาหารดีๆแบบนี้ตกถึงท้อง มันก็ต้องจัดกันสักหน่อยสิ ผมกลัวว่ามันจะไม่อิ่ม เลยถามว่าเอาอีกครกไหม แต่ต้องจ่ายตังค์เองนะเว้ย น้องมันก็รีบบอก ถ้าพี่เป็นคนจ่ายผมจะกิน แต่ให้จ่ายเองผมอิ่มแล้ว ไอ้นี่มันพูดได้หน้าถีบยิ่งนักซดเอาซดเอาจนแทบจะหมดจาน ผมแทบจะไม่ได้กินด้วยซ้ำ แต่ก็ช่างเถอะ ผมรู้นิสัยของน้องมันดี พอกินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยก็ออกเดินทางต่อ พวกผมเลือกที่จะเลี้ยวไปทางสระแก้วขึ้นเขาช่องตะโก เพราะคิดว่าถนนเส้นนี้ไม่น่าจะค่อยมีรถ ซึ่งคืนนั้นมันก็ไม่ค่อยจะมีรถเท่าไหร่ จึงทำให้วิ่งได้อย่างสบาย พอลงออกมาจากเขาได้ไม่นาน เจ้าน้องชายที่นั่งหน้าสั่นหลอนมาตลอดทางก็ได้พูดขึ้นมาว่า พี่ ถ้ามีปั๊มก็เลี้ยวเข้าหน่อยนะผมปวดหนักนะอันจะไม่ไหวอยู่แล้ว ซึ่งไม่นานก่อนหน้านั้นเพิ่งจะวิ่งผ่านปั๊มมาทำไมมันไม่ปวดวะ แล้วตอนนี้มันจะมีปั๊มน้ำมันให้ได้เข้าอีกหรือเปล่า เมื่อขับมานานแล้วก็ยังไม่เห็นจะมีปั๊มน้ำมันสักที น้องมันก็พูดขึ้นมาอีก พี่ ผมจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ หัวมันโผล่ออกมาแล้ว เจอปั๊มอะไรก็เลี้ยวมันเข้าไปเลยผมไม่เกี่ยง พอดีว่าสายตาของผมในตอนนั้น เห็นป้ายปั้มน้ำมันที่ไม่ใช่ปั๊มดังอะไรอยู่ข้างหน้า ก็เลยตีไฟเลี้ยวรีบเลี้ยวเข้าไปทันที เห็นมีเด็กปั๊มนั่งหลับอยู่คนเดียว รถคันอื่นไม่เห็นมีนอกจากรถของผม มันเป็นปั้มน้ำมันเล็กๆแต่ก็มีร้านค้าเปิดอยู่ คงจะเป็นเพราะมันใกล้เทศกาลมั้งเขาก็เลยเปิดขายของ พอวิ่งเข้าไปจอดหน้าห้องน้ำ โจน้องชาย มันก็รีบเปิดประตูรถวิ่งเข้าไปทำธุระในห้องน้ำทันที ส่วนผมเองนั้นก็ถือโอกาสลงไปฉี่ด้วยเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องจอดบ่อยเสียเวลา โถฉี่มันจะอยู่ด้านหลังห้องน้ำที่มีเปิดไฟอยู่แค่ดวงเดียว ผมเข้าใจดีครับว่า ปั้มน้ำมันเล็กๆแบบนี้ จะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการแค่ไหนกันเชียว จะคุ้มค่าไฟที่ได้เปิดทิ้งเอาไว้ให้หรือเปล่า ในระหว่างที่ยืนฉี่ไปนั้น ก็ได้ยินเสียงปูดปัดของเจ้าน้องชายมัน ซึ่งมันไม่เกรงใจคนอื่นบ้างเลย ผมยืนฉี่ไปก็ขำไปกับความทุเรศของน้อง แต่ทันใดนั้นเอง มันก็มีป้าแม่บ้านคนหนึ่ง เดินมาเทน้ำยาลงพื้นเหมือนแกจะล้างห้องน้ำ ถ้าเป็นปั๊มใหญ่ๆดังๆผมก็คงไม่แปลกใจ แต่ปั้มน้ำมันเล็กๆแบบนี้ มันมีแม่บ้านมาทำความสะอาดด้วยเหรอ แถมดึกขนาดนี้แล้วด้วย ด้วยความที่เป็นคนอัธยาศัยดี ผมก็เลยพูดแซวป้าแกไปว่า ขยันจังเลยนะครับป้า ดึกขนาดนี้แล้วยังไม่หลับไม่นอนยังมาล้างห้องน้ำให้อีก ป้าแกเงยหน้าขึ้นมามองผม แต่ไม่ได้พูดอะไร ก่อนที่แกจะหันกลับไปถูพื้นต่อ ผมก็ได้แต่คิด ยิงจังเลยนะคนอุตส่าห์พูดด้วยไม่มีมารยาทเอาเสียเลยแก่แต่ตัวจริงๆ พอผมคิดจบเท่านั้นแล้วครับ ป้าแกก็ทำอะไรหล่นลงพื้นเสียงดังก็ไม่รู้ เหมือนกับว่าแกไม่พอใจ ที่ผมไปต่อว่าให้แกแบบนั้น แต่ว่าแกจะรู้ได้ยังไง เพราะผมก็แค่คิดในใจเท่านั้นเอง ผมเห็นป้าแกแอบชำเลืองมองผมอยู่บ่อยๆพอดีว่าฉี่เสร็จแล้วก็เลยเดินออกมาล้างมือ กำลังจะร้องบอกน้องชายว่าไปรอที่รถนะ ผมก็เห็นป้าแม่บ้านคนนั้น แกมาเดินอยู่ฝั่งห้องน้ำผู้หญิง เฮ้ย ป้าแกเดินออกไปตอนไหนวะ เพราะหลังห้องน้ำมันเป็นกำแพงที่กั้นที่ฉี่ของผู้ชายเอาไว้ ในระหว่างที่ผมยืนงงอยู่นั้น เหมือนกับมีเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังขึ้นมาเบาๆเย็นๆยันจาน ใครกันที่หัวเราะแบบนี้ ผมยืนงงมองหาที่มาของเจ้าของเสียงหัวเราะนั้น แต่มันกลับไม่มีใครเลย นอกจากป้าแม่บ้านที่ทำตัวน่าสงสัย จนผมต้องรีบเดินไปขึ้นรถรอน้องชายทำธุระเสร็จจะได้เดินทางต่อทันที ผมก็เปิดเพลงในรถฟังรอมันไป ในระหว่างที่นั่งฟังเพลงอยู่ดีๆ ไฟในปั้มน้ำมันไฟห้องน้ำที่เปิดให้แสงสว่างอยู่มันกลับดับพรึบลง ทุกอย่างรอบตัวมืดไปหมด เพราะสายตายังไม่ชินกับความมืด สักพักเจ้าน้องชาย มันก็แหกปากวิ่งออกมาจากห้องน้ำผีหลอกพี่ผีหลอกผีหลอกไปเลยพี่ไปเลย มันรีบวิ่งมาขึ้นรถปิดประตูอย่างดัง ก่อนที่มันจะบอกให้ไปเร็วๆผมรีบสตาร์ทเปิดไฟหน้ารถ ทันทีที่ได้เห็นสภาพของปั้มน้ำมันในตอนนี้ มันก็ทำเอาพวกผมสองคนยิ่งประหลาดใจขึ้นไปอีก ทำไมมันถึงได้กลายเป็นสภาพแบบนี้ได้ ตรงหัวจ่ายน้ำมัน หลังคามันหลุดย้อยลงมาตั้งหลายแผ่น แล้วร้านค้าเล็กๆที่ได้เห็นในตอนแรก มันก็เป็นร้านดำๆสภาพมันถูกไฟไหม้ก็ไม่ปาน แบบนี้มันปั้มน้ำมันร้างชัดๆดีนะที่ผมไม่เห็นไอ้เด็กปั๊มคนนั้นอีก ไม่งั้นอาจจะซ้ำสอง แล้วผมเลี้ยวเข้ามาปั้มน้ำมันแบบนี้ได้ยังไง มิน่า ถึงไม่มีรถคันอื่นอยู่ในนี้เลยสักคันเดียว ผมรีบเหยียบคันเร่งออกไป มันกลับมีเสียงหัวเราะของผู้หญิงผู้ชายดังเข้ามาในรถให้ได้ยิน เจ้าน้องชาย มันก็แต่นั่งตัวสั่นอยู่แบบนั้น ผมก็รีบขับออกมาเลี้ยวขึ้นถนนเดินทางต่อไป พอออกมาจากปั้มน้ำมันแห่งนั้นได้ประมาณ10 นาที ผมก็รีบถามน้องชายเลยว่าเจอผีหลอกยังไงเหรอ น้องมันก็เล่าให้ฟังว่า ในระหว่างที่นั่งทำธุระอย่างเมามันอยู่นั้น จู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามา ตอนแรกมันคิดว่าเป็นผมเดินเข้ามาเข้าห้องน้ำหรือเปล่า แต่พอดีมันเห็นเป็นรองเท้าของผู้หญิงผ่านช่องใต้ประตู ก็ได้แต่แปลกใจคิดว่า ใครกันมาเข้าห้องน้ำ รองเท้าผู้หญิงแบบนี้เข้าห้องน้ำผิดหรือเปล่า สักพักมันก็เห็นมีแปรงขัดพื้นเข้ามาทางช่องใต้ประตู เลยคิดว่าแบบนี้คงจะเป็นแม่บ้านมาทำความสะอาด มันก็เลยพยายามลดเสียงการปล่อยของเสียลงหน่อย ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว จนพอทำธุระเสร็จเรียบร้อยกำลังจะล้างก้น สายตาของมันกลับเห็นมีใบหน้าของคน สอดเข้ามาจากช่องใต้ประตูเล็กๆแบบจะมองดูว่ากำลังทำอะไรอยู่ ขนบนตัวของมันก็ลุกสู้ขึ้นมา ช่องเล็กแค่นี้ แล้วเขาเอาหัวสอดเข้ามาได้ยังไง มันก็เลยรีบใส่กางเกง กำลังจะเปิดประตูออกไป แต่มันกลับมีขาของคนห้อยลงมาจากกำแพงกั้นห้อง น้องชายมันก็เงยหน้าขึ้นไปมอง ก็เห็นเป็นป้าแม่บ้านที่มันเห็นรองเท้านั่นแหละ แล้วตอนนี้แกมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกัน ก่อนที่น้องมันจะได้สงสัยไปมากกว่านั้น ป้าแม่บ้านแกก็เฉลยออกมาว่าตัวเองเป็นใคร เมื่อใบหน้าของแกเริ่มจะเปลี่ยนไปเป็นเน่าเฟะ น้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้มออกมา ใครมันจะทนอยู่ได้อีกล่ะ เจ้าน้องชาย มันก็เลยแหกปากวิ่งออกมา ก่อนที่ผมจะได้ขับออกมาจากปั้มน้ำมันร้างแห่งนั้น มิน่าเจ้าน้องชาย มันถึงได้ตัวสั่นขนาดนี้ เพราะมันเจอโหดมากกว่าผมเยอะเลย ผมก็เลยเอาพระให้มันคล้องคอเอาไว้จะได้อุ่นใจเรียกสติสตังกลับคืนมา พวกผมพากันไปจอดแวะพักทำใจ อยู่ที่ปั้มน้ำมันปตท.แห่งหนึ่งที่มันมีเซเว่น น้องชาย มันถึงกับต้องซื้อเบียร์กระป๋องมาดื่มเพื่อข่มความกลัวในใจสักหน่อย ส่วนผมนั้น ก็ดื่มได้แค่ M150 เพราะต้องขับรถเดี๋ยวจะอันตราย ทั้งกับตัวผมเองและก็คนอื่นที่เป็นเพื่อนร่วมทาง ถือว่าเป็นการรับผิดชอบสังคมด้วย พวกผมนั่งพักกันอยู่แบบนั้นเกือบชั่วโมง ถึงจะได้ออกเดินทางต่อ และกว่าจะพากันกลับไปถึงบ้านได้ ก็เล่นเอาเกือบ9 โมงเช้าเลยทีเดียว ไปถึงบ้านเจ้าน้องชายมันก็รีบให้แม่เอาไฟผูกแขนมาผูกแขนเรียกขวัญให้มันหน่อย เพิ่งถูกผีหลอกมา ผมก็เลยเล่าสิ่งที่ได้เจอให้พ่อกับแม่ฟัง พอพ่อกับแม่ได้ฟังจบก็พากันหัวเราะ ก่อนที่จะผูกแขนเอาเรียกขวัญให้กับพวกผมทั้งสองคน จากนั้นพ่อก็พาพวกผมไปที่วัด ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พวกเขาเหล่านั้นทั้งหลาย และหลวงตา ท่านก็เมตตารดน้ำมนต์ให้พวกผมด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกครับว่า ปั้มน้ำมันร้างที่พวกผมได้พากันไปเจอนั้นมันคืออะไร มันอาจจะเป็นเพราะเวลามันได้ เมื่อผมกับน้องชายได้ผ่านมา พวกเขาสามารถสื่อถึงพวกผมได้ ก็เลยออกมาปรากฏตัวให้ได้เห็น จนได้หลอนได้สยองกันไป ส่วนขาเดินทางกลับไปทำงานนั้น พวกผมเลือกที่จะเดินทางกับเส้นทางใหม่ เพื่อหลีกเลี่ยงปั้มน้ำมันร้างผีดุแห่งนั้น กลัวว่าพวกผมอาจจะโชคดี ได้ไปเจออีกครั้งนั่นเอง ใครล่ะครับจะกล้าเอาชีวิตไปเสี่ยง โดนแค่นั้นก็ดีแค่ไหนแล้ว ที่ไม่ถึงกับเป็นบ้าเป็นบอไป และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด